เสียงพี่พี่ร้องออกร้องออกให้ออกมาแสดงขอเสียงปรบมือให้กับกลุ่มสุดท้ายด้วยครับ
สวัสดีครับ
อ่าพวกเรามาจาก
ทีมกล้าแกะกล่อง
นะครับผม
ครับผมวันนี้
เราจะมาแสดงเรื่องเกี่ยวกับอะไรครับพี่หมู
เรามาในท้องเรื่อง คู่ปู่กู้อีจู้นะฮะ
นี่คู่ปู่กู้อีจู้นะครับ
ครับเชิญรับชมได้เลยครับ
ครับ
เชียร์เชียร์โอ้ยวันนี้อารมณ์ดีเหลือเกิน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยเสียงดังอะไร
เดี๋ยวพัดรถน้ำยังไงมันค้างมารัวบ้านค้าเนี่ย
เราจะไปรู้ราคาจะรถบ้านข้าเนี่ย
และนี่เพลงอะไรก็ไม่รู้เปิดดังดัง
เพลงก็เพลงเปิดในบ้านข้าไอ้จะทำไมวะ
โอ้โหพูดอย่างนี้อ่ะพูดอย่างนี้ต่อยกันดีกว่าไหมเอาไหมเอาไหมเอาไหมต่อยกันดีกว่าไหม
นี่ถ้าไม่ติดว่าลูกเรียกกินข้าวนะ
ทำไม
ถ้าไม่มีรั้วนะ
นี่ถ้าไม่ติดมัน
เดี๋ยวกลับมาเจอ
ไอ้กวาดบ้าน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ไป เอาบ้านไป โอ้ แล้วเด็กๆไปไหนแล้วโอ้โหบ้านเธอไม่กวาดเลย
โอ้ เรียกซ้อมทุกวันเลยซ้อมมาสี่ห้าปีเนี่ยยังไม่มีใครมาจ้างเลย
โอ้โหดูคน โอ้โหไม่ต้องมีคนมาจ้างนะลูก เออ
พ่อ
เอา
ยังไงวันนี้
นี่ แล้วบ้านเมินก็ไม่กวาดเลย
พ่อกวาดอ่ะ
เอามานี่ให้พรก่อนลูก
ไม่ใช่
เอาแล้วไม่ใช่แล้ว
เอ้าพ่อวันนี้พ่อจะชอบเพลงอะไรเนี่ย
อ๋อวันนี้นะพ่อจะต้องเป็นเพลงเรือ
ฮะเพลงเรือ
ใช่
แล้วเพลงเรือมันเป็นยังไง
นี่เดี๋ยวพ่อจะเล่าความเป็นมาให้ฟัง เออนู่ต้องจำทำนองที่พ่อร้องไว้ด้วยนะ
อ่า
จะได้อ่านกันง่ายๆเออ
โอเค
เอาเชียร์ เชียร์ตั้งแต่พ่อเกิดมา ก็ได้ยินว่า นี่แหละเพลงเรือของไท บอกว่าหน้ากฐิน ได้ยินนะเพลงเรือทั้งบ้านใต้บ้านเหนือ ก็ล่องเรือ ไปไกลนี่เขาจะได้ ไม่เบื่อเขาจึงได้ร้องเพลงเรือ เพลงเรือลอยล่องไปทำนองเริกเรื่นไหลไปตามเกลียวคลื่น คนรุ่นใหม่ไม่เห็นค่า หน้าพ่อเริ่มเสียไม่ใส่ใจกันเลยเนี่ย ลูกๆ อยากจะให้มาสนใจ ในทำนองเพลงเก่า พ่อจะขอบอกลา ให้ช่วยกัน ร้องในทำนองเฮฮาเอาจำจำ แก้วแก้วจำจำแต่ละแก้วแก้วนอนในทางลีลา มาเริ่มกันเลยดีกว่า ลูกๆและหลานเอ่ยมาเริ่มกันเลยดีกว่า ลูกๆและหลานเอ่ยว่าจำจำแก้วแก้วไม่ตามแนวลีลาเอาแก้ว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 ไม่ตามแนวลีลามาเริ่มกันเลยดีกว่าเริ่มกันเลยดีกว่า ลูกๆและหลานเอ่ยเอา เชียร์ เชียร์ อันนี้แหละความเป็นมา
เดี๋ยวเราพ่ออยากลองมั้งอะยังไงนะ
จะลองเหรออ่ะ
ลองลอง
อ่ะอ่ะอ่ะลองอันนี้เดี๋ยวลองลองตามพ่อนะ เออเออเออ
เออเออเออ
ไปนู่นนู่นไปนอนต่อลูกไปนอนต่อ
เอาหนึ่งหนึ่งสองสามสี่สี่เนี่ย
อ่ะอีกสักรอบ โอกาสโอกาสมันต้องมีให้เด็ก เออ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 
เออ
ขโมยสองขโมย มีตะพี
เอาโยเอาโย
เออ
ตุง ตุงตะตุยอะตุยตะมุง
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยเสียงดังตั้งแต่เช้าเย็นเย็นเนาะแก
โอ้ยไม่เลิกไม่ ไม่เลิก โวยวายที่พ่อเด็กไม่รู้เรื่องเนี่ยเห็นไหม
นี่ขนาดมีรั้วเนี่ย
พ่อ
อะไร
ใจเย็น ใจเย็น เดี๋ยวเบาหวานขึ้น ปล่อยปล่อยลูกๆเอง
อ่า
ปล่อยลูกๆเอง
อันนี้พ่ออันนี้อันนี้
เออ ย เชียร์ เชียร์ส่งเสียงเกลียวกราวว่าเจียวจ้าวก็โวยวายนี่ไม่เกรงอกเกรงใจ บ้านฉันนี่ ร้องเพลงไม่รู้เรื่องที่ฟังแล้วเปลืองคำศัพท์ ได้ยินแล้วปวดขมับโอ้ย เต็มที่ เอาว่าไป
ลองแบบ ลองกับปุ๊บ มันไม่น่าฟัง ลองให้ช้าลงบ้าง นี่ฉัน ฉันก็รักเธอเธอก็รักฉัน ลิ้นเปียหรือไงกัน นะคุณพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลิ้นเราเป็นไรลิ้นเราเป็นไร พีทพีท ลิ้นเราเป็นไร พีท อ๋อ พีทเอ้ยเด็กเด็กนี้เพิ่งหัดได้กี่วัน
ลิ้น
เออเพิ่งหัดเมื่อกี้เออ
เออ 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 เอา เชียร์ เชียร์ภาษาไทยเจ้าวิบัติเพราะพูดกันไม่ชัด มัวแต่เห่อเพลงใหม่ไม่สนใจเพลงเก่าไอ้พวกมัวลืมเก่า
ถ้าใช้คำไม่สวยสดคำทั้งหมดจะปนปี นี่ใช้คำไทยให้ถูกกันบ้างนี่ตัวอย่างเขาก็มี
ดูตัวเองบ้างสิ มีดีอะไรเอ่ยดูตัว
ดูตัวเองบ้างสิว่ามีดีอะไรเอ่ยว่าใช้คำไทยให้ถูกบ้างแบบอย่างเขาก็มีให้ถูกบ้างถูกบ้างแบบอย่างเขาก็มีดูตัวเองบ้างสิว่าดูตัวเองบ้างสิ มีดีอะไรเอ่ยเอ้า เชียร์ เชียร์
นี่ไปดูบ้างไปดูบ้างดีเจ drop the beat yeah
ทำไม
เพลงเก่าขัดใจไม่มีเมโลดี้ความทันสมัยของเขาไม่มี
ไม่ค่อยได้ยินเลย
ช้า
ไม่ค่อยได้ยินเลยพ่อ ไม่ค่อยได้ยินเลยพ่อ
เฮ้ย
ไม่ค่อยได้ยินเลยพ่อ
พูดอะไรวะพูดอะไรวะเจ้า
เพลงเก่าขัดใจไม่มีเมโลดี้ความทันสมัยของเขาไม่มีจังหวะมันช้าไว้ที่หลังเลยพี่เพลงเก่าคนเก็บที่คุณไม่มี
ฟังไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้รู้แต่ว่าแน่
ยังมีอยู่
เดี๋ยวยังไงวะ
โอ้ยพ่อพ่อมึงก่อนไหม เอาว่าแบบโชว์โชว์ไปเลยลูก
เยอะไม่นิยมเพลงไทยนานนะ
ไม่นิยมเพลงไทยลูกไม่นิยมเพลงไทยต้องนิยมเพลงไทย
เยอะไม่นิยมเพลงไทยล้าสมัยหลายปีผมคนหนึ่งที่ไม่เข้าใจไปเล่นไกลๆเลยพี่
เออไกลๆเลยพี่
อ่ะอ่ะสนิมก็เกิดหัดเคาะบ้างสิเออเยอะหัดเคาะบ้างสิหัดเคาะบ้างสิเยอะโนบล็อกไม่ล็อก โนบล็อกไม่ล็อกไม่รอดหรอกยุคนี้
นี่ มีสไตล์
ไม่มีอะไรนอกจากเพลงเรือไม่มีอะไรนอกจากเพลงเรือบอกตรงๆมาเหนือ
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวแกเพลงเรือไม่ใช่ไง
ผิดบ้านพ่อแต่ว่าฟัง
คนเรามันฟังทุกครั้งนะ
เออแม่พี่เขาเรียกว่าฟรีสไตล์แล้วมันเลยต้องใช้เวลาคิดไง
บ้านเองแล้วบอกในบ้านเองแล้ว
บ้านเองเลี้ยงอะไรไว้บ้างไหมเนี่ย
ลูกคอลูกคอลูกคอ อะไร ได้หรอก นี่ บ้านแกกับบ้านฉันเลยนะ ซึ่งรั้วจะติดกันนั่นนะบอกแกให้ฟังไว้ตรงนี้เลย
ว่า
เพลงอะไรของแกกับเพลงเรือของข้าจะไม่มีวันได้แสดงเวทีเดียวกันแน่นอน
ได้ถ้าแกเอาอย่างนั้นแกก็ดูกำแพงบ้านนี้ไว้นี่คือสิ่งที่กั้นระหว่างแกกับฉันไม่ให้เล่นด้วยกัน
เออ
จำเอาไว้
จำคำไว้แล้วกัน
พูดเองแล้วนะ อย่านะ
แค่กำแพงทำอะไรไม่ได้หรอก เออเออเออ เอาเชียร์ เชียร์ฉันนี่ชอบเพลงเรือแต่ไม่เคยเบื่อเพลงใหม่ เล่นทั้งสองได้ เลยนะ แต่สองบ้านนี้สิปะทะวจีกันเสด็จแม้ฉันสังเกต ไม่เข้าท่า ความฝันของฉัน อยากผสานให้เข้าที เล่นกันให้เสรี ไม่กังขา ไม่กังขา ร้องมาไงเอาเอาสิเอาอยากร้องเอาสิ โอ้ยมาอีกเป็นเพลงเรือนมาถามเลยขาแล้ว เออ
เชียร์
ฉันก็คิดเหมือนเกอไม่ละเมอเพ้อฝัน อยากให้บ้านเราดีกัน ยังมีเพลงเรือสุดเท่ มันคงเก๋ ดีแล้วนะ
แถมดีไม่ดี อาจจะไกลถึงเมกา
ผสมได้คงดีกว่า และนาวา เออ
ผสมได้คงดีกว่า ลาวาเอ้ย แถมดีไม่ดีอาจดังไกลถึงเมกา อารมณ์ดีไม่ดีอาจดังไกลถึงเมกา
ผสมได้คงดีกว่า
ผสมได้คงดีกว่า และลาวา เอ้ย เอ
ไอ้จิ๊บ ถึงข้าจะเครียดว่าบ้านเราตีกันนะเว้ย แต่มันก็ยังมีเองเนี่ยแหละ
เออใช่
ที่มันมีความฝันเหมือนกันกับข้า
ใช่พี่
เออข้าเนี่ยฝันว่าเพลงแรปกับเพลงเรือ สักวันมันคงจะต้องเล่นด้วยกันได้นะ
ใช่
ไปเราไปบอกพ่อไปเกลี้ยกล่อมทำตามความฝันเราสองคนกันเถอะอุ้ย
จ้ะจ้ะได้จ้ะจ้ะจ้ะ ได้ตลอดเลยครับครับครับ ได้ครับได้ได้ได้ โอเคครับ ได้ครับ โอเคครับ เออเออเออ เออ
เชียร์ เชียร์
สวัสดีจ้า
เจอ
เจอทางสตูดิโอ บริษัทใหญ่โต ครับจัดสถานที่ ไฟสีแสง เอารับจัดการนักแสดง งาน นั้นรับจัดการแสดง งานนี้เยอะมากไม่ค่อยน่าถนัด ไม่ไหวว่างานเยอะ งานแน่น นะงานช่วงนี้งานแน่นนะไม่ค่อยมีเวลานะโทร มาติดสายมิดคอต้องขอสมาถ้าสนใจให้โทรหาคุยราคากันเอ่ย
ถ้าสนใจโทรหาคุยราคาเอ่ย
ช่วงนี้งานแน่นไม่ค่อยมีเวลา
งานแน่นงานแน่นไม่ค่อยมีเวลาว่าสนใจโทรหาสนใจโทรหาคุยราคากันเอ่ยเอาให้ เชียร์เชียร์
ฮัลโหลครับโอ้สวัสดีครับอ๋อ จะให้ เพลงเรือก็วันที่ยี่สิบหกใช่ไหมครับอ๋อได้ครับได้ครับได้ครับ ฮัลโหลครับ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 อ๋อ รับงานวันที่ยี่สิบเจ็ดให้เพลงแรกมาเล่นอ๋อได้ครับได้ครับได้ครับได้
ตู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 
ฮัลโหลอีแมนโอ้มาที่ไหนอ่ะอ๋ออ๋ออ๋อที่ไปรอบสามวันที่ยี่สิบหกเนาะอ๋อได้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 โอเคครับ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  เพลงเรือครับเพลงเรือเป็นวันที่ยี่สิบหกนะครับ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 โอ้โห งานนี้เยอะแยะไปหมดอะไรก็ไม่รู้ โอ้โห ผมต้องข้อตัวไปก่อนนะครับโอ้โหงานเยอะแยะต้องไปทำงานต่อ
และแล้ว วันงานที่ทั้งสองบ้านรอคอย ก็ได้เดินทางมาถึง แล้วครับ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 
โอ้
นี่แหละ นี่แหละ
ใช่
เขาชื่ออะไรนะเจ็ดเจ็ด
ไง
ผมว่าไม่ออกงานเลย
โอ้ยแรงไป
เรา
ใช่เจ็ดปีว่าแล้วใช่เฮ้ย
มาไงเฮ้ย
เฮ้ยโหระดับนี้เพลงดังเพลงดีเข้ากับสมัยขนาดนี้
เออ
เขามีคนจ้างมาอยู่แล้วเว้ย
โอ้ย
เองนี่มาผิดงานหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้มาพี่งานแล้วนี่ถึงว่าจะเจ็ดปีไม่มีใครจ้างนะดูเป็นงานแรก
เขาจ้าง
ตรงนี้เขาเห็นถึงเพลงเรือของเรานี่
ไอ้จ้างเราเข้าใจผิดเวทีมั้งเนี่ย
ไม่ผิดเราเวทีนี้แหละ
ไม่แต่เวทีนี้ครับต้องได้เล่นไงข้าต้องมา
ไม่รู้แล้วเวทีนี้ค้าต้องได้เล่น
ไม่เวทีนี้ข้าต้องได้เล่น
เวทีนี้ค้าต้องได้เล่น
เวทีเนี้ย
เดี๋ยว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  หยุดก่อน
อันนี้อะไรนะ
อันนี้ผมเป็นออกไทยนะที่จ้างผมมาผมต้องขอโทษด้วยนะครับที่ผมผมไม่ทราบว่าพวกคุณเนี้ย ที่ผมไม่ทราบ
ว่าไม่ทราบเหมือนกัน
ผมนี่ก็ไม่ทราบว่าตรงนั้นที่ไหน ผมก็ไม่ทราบว่าคุณเป็นอะไรนะ บ้าบอๆไปนิดนึงงานมันเยอะไง ครับ
เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ไหนๆก็มาแล้ว ผมขอให้พวกคุณทั้งสองวงเนี่ยเล่นด้วยกันได้ไหม
โอ้โห
ถ้าเล่นเนี่ยผมจะให้ ผมจะให้ค่าจ้างเพิ่ม ถ้าไม่เล่นเนี่ยพวกคุณก็กลับบ้านแล้วก็เสียค่าปรับมาเนี่ย
เสียค่าปรับอีกเหรอเนี่ย
ถ้าเล่นได้ก็บอกผมมาผมจะรอฟัง
เจ็ดปีแล้วลูก
ก็ได้มั้งลูก ไหนๆก็มาแล้ว เอาไงเล่นไหมล่ะ
เอาก็เอา
ลองลองดู
ถ้าดีก็ไปต่อ
ได้
ดีก็พอแค่นี้
ได้
เอาไม่งั้นก็เริ่มกันเลย
พี่เริ่มก่อนเลยก็ได้เดี๋ยวยังไงผมเพลงตามสมัยผมตามพี่ได้อยู่แล้ว
เอานะ เออเออเออเชียร์เชียร์
หาทางกันแก้
ไอ้นี่ร้องได้เฉย
เพลงพื้นบ้านเขามีถิ่น เขามีถิ่น ที่มา ถิ่น ที่มา
เราบอกเพลงร้องได้ไงนอกว่าเพื่อนมี มาบอกกับผมสิ เพื่อนยา
เพลงเรือเอกลักษณ์คือเก่งเรื่องภาษา แค่เขาเนี่ยมองตา มาสืบสานสัมพันธ์วัฒนธรรมดนตรี สืบสานมาสายนาที
โย
เฮ้ยโยโยโยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยมากันเถิดพวกเราเฮ้ยมากันเถิด พวกเราเราไปเกี่ยวข้าวที่นากันบอกว่าลงเรือไปก่อนหนา
เฮ้ย
ว่าลงเรือไปก่อนหนาเราเดินมุ่งหน้าแล้วก็ไปกันต้องบอกพวกเรายุคเก่ายุคใหม่ต้องบอกพวกเรายุคเก่ายุคใหม่ช่วยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ฮะ บอกว่า
ยุคเก่ายุคใหม่
บอกว่าพวกเราอายุเก่ายุคใหม่เพลงจีนเพลงหลังฮิปฮอปป๊อปไทย
เออ
จีนเพลงหลังฮิปฮอป ฮิปฮอป ฮิปฮอปป๊อปไทย
ท่อนนี้ยากไปเจอใหม่ท่อนหน้าแล้วกัน
เฮ้ย เพลงบ้านเพลงเรือนี่มันเหลือเชื่อ
เฮ้ย
บ้านเรือ
มันเท่จะตาย
อ๋อมันเท่เหรอเออเอา
เอาได้ไง
บ้านเพลงเรือนี่มันเท่จะตายสำหรับคนยุคใหม่ใส่ใจได้สบาย
เฮ้ย เพลงพื้นบ้านเพลงเรือนี่มันเท่จะตายทุกเพลงหน้าเขาก็ได้ ทุกแนวเข้าการสานฝันกันได้
เออ บอกเลยเพื่อนยากที่เราเจอกัน
นี่มันถอด
บอกเลยเพื่อนยากที่เรามาเจอกัน มีความสัมพันธ์ โอ้ยสร้างความดีแล้วมีสร้างสรรค์โอ้ยมารวมกันแล้ว มันก็ work เหมือนกันเลย ยอดอ่ะไม่น่าเชื่อ
นี่ฝันหรือเปล่าเนี่ยฉันเห็นคนแก่มาร้องแรป
ไม่รู้อ่ะกูก็ฟังมันทุกวันกูมันซึมซับ
นี่เถียงกันมาสี่ห้าปีที่ไม่ได้ฝึกไม่อะไรเลยฟังกันเดียวเลยใช่ไหมเนี่ย
ไอ้จิ๊บ ในที่สุดอะฝันเราสองคนมันก็เป็นจริงแล้วเว้ย
เออเออเออ เอย
เอ้า
แล้วนี่ก็คือเพลงแรป Mixes with Thai Folk Song ที่ทีมกล้าแกะกล่อง สร้างสรรค์มา
แต่ความฝันของเรามันยังไม่จบเท่านี้ พวกเราจะสร้าง energy
เวลาหมดแล้วหนอ มันมีนะจำกัด สิ่งไหนที่ผิดพลาด ขอสมา
ทีมกล้าแกะกล่องคงต้องขอเวลา
ทีมกล้าแกะกล่อง นี่เราก็ต้องขอลานิวรณ์ผู้ใหญ่ทุกท่าน ให้สานฝันอันล้ำค่า
ว่าโปรดจง
ช่วยเมตตา
ลูกหลานพ่อกล้าพันเก่ง
เอ่ยว่าโปรดจงช่วยเมตตา ลูกหลานพ่อกล้าพันเก่งเอ่ย ผู้ใหญ่ทุกท่านช่วยสานฝันอันล้ำค่าว่าทุกท่านทุกท่านช่วยสานฝันอันล้ำค่าว่าโปรดจงช่วยเมตตาว่าโปรดจงช่วยเมตตาลูกหลานพ่อกล้าพันเก่งเอ่ยเอา ให้ เอาเชียร์เอาเชียร์ ค่ะและพวกเรานะคะทีมกล้าแกะกล่องนะคะ ก็ต้องขอกล่าวคำว่า ขอบคุณค่ะ
เหมือนกันได้ไงวะเนี่ย